ต่อไปจะมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะเอาเสริมวิชาภาษาไทยวันนี้ลูกเปิดหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะเอาคำสั่งก็บอกว่านะคะ เติมคำให้สมบูรณ์นะลูกนะเอาก็ใช้เป็นคำมานะคะ ยังไม่สมบูรณ์และให้ลูกเนี่ยเติมให้สมบูรณ์นะคะอ่ะซีกด้านซ้ายเนี่ยเขาจะให้เติมพยางค์หลังนะคะ ต่อไปซีกด้านขวาเนี่ยเขาจะให้เติมพยางค์หน้านะคะเดี๋ยวเรามาฝึกทบทวนอ่านคำกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกนะลูกนะอ่ะอย่างเช่นคำที่หนึ่ง รออะระคออะงอคัง ระคัง รออะระคออะงอคัง ระคัง กอลออัวยอกลวยไม่ถูกกล้วย หออมอหอม กล้วย หอม กอลออัวยอกลวยไม่ถูกกล้วย หออมอหอม กล้วย หอม บอไอใบ ตอองอตอง ใบตอง บอไอใบ ตอองอตอง ใบตอง ดออกอดอก บออัวบัว ดอกบัว ดออกอดอก บออัวบัว ดอกบัว กออำกำ รอไอไร กำไร กออำกำ รอไอไร กำไร มอเอเมไม่เอกแม่ นออำนำไม่โทน้ำ แม่น้ำ อย่างเช่นคำว่าระฆัง กล้วยหอม ใบตอง ดอกบัว กำไร แม่น้ำ อ่านี่คือตัวอย่างคำนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกก็บอกว่าให้เติมคำให้สมบูรณ์ใช่ไหมลูก เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทดลองทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เอาอย่างเช่นก็ให้คำมานะคะ เหมือนคำที่คุณครูยกตัวอย่างให้ลูกดูเมื่อกี้อ่ะอย่างเช่น เอาให้มาพยางค์เดียวก่อนนะลูกนะอ่ะโรอะระ บอไอใบ กออำกำอ่ะระใบกำเอาเราจะเติมยังไงดีเอ่ยละอะไรคะอ่าอาจจะเป็นละคังก็ได้นะลูกนะเหมือนกับที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้รออะระคออักงอคังระคังหรือว่าบอไอใบตอองอตองใบตองต่อไปคำต่อไปกออำกำรอไอไลกำไรนะคะหรือว่าลูกอาจจะเอาคำที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้อาจจะเป็นละเบียบก็ได้นะคะหรือว่าใบไม้ นะคะกำไรเอากำมือหรือว่า อะไรก็ได้กำไรโลลิงที่กำไรที่ กำไรมือนะลูกนะได้ทั้งนั้นนะคะอันนี้กำไรรอเรือเนี่ยเป็นกำไร ที่ได้จากการขายของนะลูกนะเป็นกำไรนะคะ เอาต่อไปอ่า อีกซีกหนึ่งเป็นซีกด้าน ขวานะคะเอาให้เติมพยางค์หน้าอย่างเช่นเขาให้คำอะไรมาเอ่ยตัวอย่าง คำว่าอะไรคะหออ มอหอมใช่ไหมลูก บออัวบัว นอมนำไม่โทน้ำหอมบัว น้ำแล้วลูกนี้ก็เติมเลยอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมลูก คำว่าหอมเราก็เติมเลยอะไรเอ่ยกอรออัวยอกลวยไม่โทกล้วยหออมอหอมกล้วย หอมหรือไม่ก็อาจจะเอาคำที่นอกเหนือจากที่คุณครูยกตัวอย่าง อาจจะเอาเป็นนอมนำไม่โทน้ำหออมอหอมน้ำหอมก็ได้นะลูกนะเอาต่อไป อ่า ดอกอดอกบออัวบัวดอกบัวหรือไม่ก็อาจจะเอาคำว่าอะไรเอ่ย ใบบัวอะไรก็ได้นะคะอ่าแล้วแต่นะคะต่อไป มอยแม่ไม่อีกแม่นอมนำไม่โทน้ำแม่น้ำนะคะหรือว่าอาจที่นอกเหนือจากนี้ก็ดื่มน้ำก็ได้นะลูกนะว่ายน้ำก็ได้นะคะเดี๋ยวในส่วนของแบบฝึก เมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างให้ลูกดูแล้วใช่ไหมลูกนะคะที่เหลืออยู่ก็มีอยู่อีกสี่คำนะคะ อย่างเช่นคำว่าปลออาปลา ปลาอะไรเอ่ยปลาหมึกก็ได้นะคะปลาทูก็ได้ สอโอปอสมไม่โทส้มอโอโอส้มโอก็ได้นะคะเอา อีกคำหนึ่งเอาไว้เติมพยางค์หน้าเขาให้คำว่าจกมาเอาจิ้งจกหรือว่ากระจกก็ได้ ต่อไปสุดท้ายอ่าคำว่าไฟอ่ะอะไรไฟเอ่ยอ่าดวงไฟหลอดไฟก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวในส่วนของไปฝึกเมื่อเสร็จแล้วลูกก็ต้องทบทวนดูดีๆนะคะเขียนสวยๆไม่ต้องรีบนะคะ วางพยัญชนะสระให้ถูกต้องตามกาลวิธีพยายามม้วนหัวให้กลมๆนะลูกนะเขียนสวยๆพร้อมฝึกเขียนชื่อชั้นด้วยนะคะ